หล่อหรูดูดีมีชาติตระกูลต้องยกให้เขาคันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ BMW ห้าสองแปด i M Sport ปี สองพันสิบสาม นะคะ บอกเลยว่าหล่อจริงๆสำหรับคันนี้เพราะว่ามาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความเท่ความสปอร์ต ตรงกลางมาพร้อมกับโลโก้ บี เอ็ม เป็นค่ายใบพัดสีฟ้าตรงกลางนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับ Parking Sensor อีก สี่ จุดด้วยกัน เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้าก็มีความใสความวาวเหมือนเดิมนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-xenon เลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยแล้วก็ Adaptive LED ด้วยค่ะ ภายใต้ฝากระโปรงของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Twin Power Turbo สองพัน ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า โอ้โห บอกเลยว่าในเรื่องของความแรงความเร็วนะคะ สมรรถนะไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างค่ะ บอดี้ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีความแบบว่า slope แบบนี้รูลมสปอร์ตนะคะ เส้นสายดูคมชัดมากๆเลย ล้ออัลลอยของเขานะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหน้าเงาสีเทาแบบนี้เป็นชุดแต่ง M Sport ด้วยนะคะ คันนี้อย่างที่น้องกิฟบอกว่าซื้อไปไม่ต้องแต่งเติมเลยค่ะ เพราะว่าชุดที่เขาแต่งมานะคะ ก็สวยก็เท่อยู่แล้ว ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่แก้มซ้ายแก้มขวาของเขาตรงนี้นะคะ ครอบด้วยโครเมียมสีเงินตัดกับตัวรถเนี่ยทำให้ดูสวยมากๆเลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ ตรงมือจับของเขามาพร้อมกับระบบ keyless ทั้ง สี่ บาน เราสามารถล็อกรถนะคะ แค่สัมผัสเบาๆแบบนี้ ถ้าเราต้องการเปิดก็แค่สอดมือเข้าไปนะคะ อย่างนี้ได้เลย เห็นไหมคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลังของเขาเนี่ยจะเท่จะสปอร์ตเหมือนด้านหน้าไหมเชิญค่ะ มาค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็เท่สปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าด้านข้างเลย ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะมีความลากยาวจากบอดี้ด้านข้าง มาถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ค่ะ ฝาท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายอัตโนมัติแค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะปึ๊บเห็นไหมคะ โช้คก็จะทำงานโดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเขากว้างมากๆ วางถุงก๊อฟไปใหญ่ๆได้สบายๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในของซีรีส์ห้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในของเขานี่คืออูอบอุ่นมากๆเลย มาพร้อมกับสี two-tone นะคะ ยังเบาะของเขาก็มาพร้อมกับสีมอคค่าสีสวยแบบนี้มาพร้อมกับปีกอกกระชับนะคะ เบาะฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับ memory ได้สองระดับด้วยกันค่ะ สิ่งที่กิฟชอบมากๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของปีกอกกระชับแบบนี้นะคะ เวลาเราเข้าโค้งหรือรถมีการสั่นสะเทือนนะคะ ช่วยประคองสรีระของเราได้ดีมากๆเลย ด้านหน้าของกิฟนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ พวงมาลัยก็เป็นโลโก้ M Sport ด้วยค่ะ ฝั่งซ้ายมือมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นั่นเองนะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็ว แล้วก็ด้านหลังก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ การเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนั่นเองนะคะ เพิ่มความเร้าใจให้กับคนขับมากยิ่งขึ้น ส่วนหน้าจอตรงกลางนะคะ หน้าจอ iDrive ของเขานะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว้างยาวแบบนี้เลยนะ เข้ามาดู Multimedia Radio Telephone Navigator ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดกันลงมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มการปรับอุณหภูมิของแอร์เป็นแบบ Dual Zone ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นแบบดิจิตอลเลยนะคะ แล้วก็ถัดกันลงมาแถวๆนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ trim สีเงินๆแบบนี้ เพิ่มความหรูหราเพิ่มความพรีเมียมไปอีกค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แปด speed Steptronic มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ Eco Comfort Sport Sport Plus ถ้าคนไหนที่ชอบความแรงความเร็วถนนโล่งๆนะคะ ไปเลยค่ะ Sport Plus ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Auto Brake Hold ให้กับเราด้วยนะคะ ลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิง เพิ่มความประหยัดพลังงาน ที่เท้าแขวนของเขานะคะ ก็จะมีความไฮโซนิดนึงเวลาเราเปิดนะคะ แค่สัมผัสปุ่มเบาๆตรงกลางตรงนี้ ฟืบเห็นไหมคะ smooth มากๆ แล้วก็หนังของเขานะคะ ไม่มีการแตกลายงานหรือซีดจางเลยนะคะ สภาพคือดีมากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ไม่มีการจอดตากแดดดังแน่นอน ถ้ารถคันไหนจอดตากแดดเป็นระยะเวลานานๆ วัสดุภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีความแบบว่าเหนียวๆ มันๆ ลื่นๆ แตกลายงาแต่สภาพของคันนี้นะคะ เนียนกริบมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ เราจะชมความสวยงามที่แผงประตูกันก่อน ว่ารถหรูรถพรีเมียมแบบนี้มีอะไรซ่อนอยู่ มาแล้วค่ะ ด้านข้างของเขานะคะสองฝั่งเลยก็มาพร้อมกับม่านบังแดดให้กับเราด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สภาพคือดีมากๆ และด้านข้างก็ยังมีอีกนะคะ ดึงเข้ามาจ้า ปิดแบบนี้เลยนะคะ ขอบประตูก็จะมาพร้อมกับ trim สีเงินเงินแล้วก็คาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้เพิ่มความหรูหรา ตรงนี้นะคะก็จะเป็น soft touch นุ่มๆหมดเลยนะคะ สภาพคือดี ในเรื่องของมือจับของเขาก็ไม่มีเหนียวนะคะ คันนี้คือสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านในดูค่ะว่าจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าไหมไปค่ะ บอกเลยนะคะว่านั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เหมือนตกอยู่ในหลุมอวกาศแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนั่งเหมือนแบบว่าโซฟาที่บ้านเราเลยค่ะ สบายสุดๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ ยังมีจุดยึดเบาะเด็กให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ ไอโซฟิก ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ถ้าตรงกลางไม่มีอีกคนนึงนั่งนะคะ เราสามารถดึงออกมาเพื่อเท้าแขนได้นะคะฟืบคือแบบใหญ่มากๆเห็นไหมคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลย ถ้าต้องการเปิดก็แค่กดตรงนี้ขึ้นไปนะคะปึ๊บ นี่ โอ้โห สภาพคือดีมากๆค่ะสำหรับซีรีส์ห้าคันนี้อ่ะถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วก็ปิดไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ฟืบโอ้โห สบายเหมือนนั่งโซฟาที่บ้านเลยค่ะ เห็นกว้างๆใหญ่ๆหรูๆแบบนี้นะคะ กลัวว่าจะร้อนไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีแอร์ตอนหลังให้กับท่านด้วย ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะ ปรับได้เลยค่ะ ซ้ายขวา คืออุปกรณ์ทุกอย่างยังใช้งานได้ดีหมดเลย ด้านหลังเบาะของคนขับ แล้วก็คนนั่งข้างคนขับนะคะ ยังมีที่ใส่เอกสารหรือใส่ของเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยสภาพคือดีมากๆนั่นเองเนาะ โอ้โห คือนั่งสบายสุดๆค่ะ หลับก็บอกเลยว่าหลับสนิทอย่างแน่นอน ถ้าได้นั่งได้นอนในนี้นะคะ สบายมากค่ะ ซีรีส์ ห้า คันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกับกิฟนะคะ แล้วก็ทดลองขับกันแล้วแล้ววันนี้ที่ Open Road สำหรับวันนี้กิฟกับ BMW ห้า สอง แปด ไอ M Sport ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ